ดาวพระเสาร์จะโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน ในครั้งนี้เนี่ยได้ตำแหน่งกฎเกณฑ์พิเศษอยู่อย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าเสาชัย หรือเสาหลักชัยอยู่4ต้น ในตำราได้กล่าวไว้นะครับ ต้นแรกต้นที่1ก็คือดาวพระเสาร์เข้าสู่ราศีพฤษภ ราศีพฤษภเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับลำคอ ดังนั้นย่อมส่งผลให้ใครก็ตามที่เสาอยู่ตำแหน่งนี้เป็นคนที่มี เสียงทิพย์ เสียงทิพย์ในที่นี้เนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่าตัวของตัวคุณเองมี วาจาที่พูดแล้วเคร่งขรึมน่าเกรงขามพูดจาคนเชื่อฟังมีตบะเดชะอำนาจ หรือเป็นคนที่พูดอ่อนหวานสะกดเมื่อคุณได้สาธยายไปแล้วเนี่ยคนล้วนแล้วแต่หลงไหลสะกด ทำให้คุณเนี่ย ควบคุมคนพูดจามีอำนาจ ในตำราเขาไว้ว่าอย่างนั้น ในขณะเดียวกัน ดาวเสาร์ต้นที่2ก็คืออยู่ที่ราศีกัน เพราะราศีกันเป็นหญิงพรหมจรรย์หวงเนื้อหวงตัว เมื่ออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยคุณจึงมีกายทิพย์ประหนึ่งได้หญิงสาวพรหมจรรย์ตามราศีที่ใครก็อยากได้ หรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยรักนวลสงวนตัว ทำให้ผิวพรรณผ่องใส ดังนั้นเขาเลยกำหนดไว้ว่าเป็นกายทิพย์ ต่อมาเสาต้นที่3อยู่ที่ราศีพิจิก เขาบอกว่าเมื่ออยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีหูทิพย์ได้ยินได้ฟังเสียงอันวิเศษอันไพเราะหรือได้ยินได้ฟังเสียงอันไพเราะกว่าใคร หรือถ้าเกิดคุณทำงานเป็นเกี่ยวข้องกับดนตรี ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ คุณก็อาจจะมีหูที่ฟังและคีย์แล้วเนี่ยจับใจความได้ว่าเอ๊ะเมโลดี้เนี้ยเป็นยังไง คนอื่นฟังแล้วแบบหนึ่งแต่ตัวของคุณเองเนี่ยเขาเรียกว่าหูเทพอย่างนี้ก็ได้เป็นต้น หรือได้ยินได้ฟังเรื่องราวโลกวิญญาณต่างๆนานาตามแต่ตำราแต่ละท่านจะบรรยาย และเสาสุดท้ายที่จะเข้า สู่ในเรื่องบทนี้ก็คือเสาชัยต้นที่4คือเสาอยู่ที่ราศีมีน ราศีมีนเป็นวินาศของโลก เมื่อเริ่มจากปฏิจจสมุปบาทมันก็จะวนราศีสุดท้ายก็ราศีมีนก็วนจนครบ ดังนั้นจุดนี้เนี่ย ดาวพระเสาร์เขาอยู่ในเรือนพฤหัสเขาจึงบอกว่าเป็นผู้ที่มีตาทิพย์ในตาทิพย์ที่นี้แน่นอน ถ้าพื้นฐานเบสิกก็มองเห็นวิญญาณ มองเห็นเทวดาสิ่งต่างๆ แต่ในหลักความเป็นจริงแล้ว คุณอาจจะมีสายตาที่มันกว้างไกล มองขาดกว่าคนอื่น หรือสายตาที่กล้าฟันธงชัดเจน มองเห็นแล้วกล้าชี้ชัดแบบนี้ก็ได้ ดังนั้น ท่านใดที่มีเสาชัยสี่ราศีนี้ คุณมีหูทิพย์เสียงทิพย์กายทิพย์ตาทิพย์จริงตามตำราพรรณนาว่าอย่างนั้นไหมหรือได้ยินเสียงแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้ เพื่อเป็นการเก็บสถิติ แล้วก็ให้คนที่รับชมเนี่ยได้ศึกษาข้อมูลไปด้วย ผมก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนความรู้กับพวกคุณ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และ การยกย้ายเสาในครั้งนี้จะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ถึง 23 สิงหาคม 2568 รายละเอียดเป็นอย่างไร ติดตามรับชมกันได้ในแต่ละราศีได้เลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษเรื่องของหน้าที่การงานคือดาวพระเสาร์ในรอบนี้เนี่ยอยู่ในภพวินาศจากเดิมที่เคยออกหน้าออกตาคุณอาจจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของ การถูกทำงานอยู่เบื้องหลังการถูกจำกัดหน้าที่การงานหรืออึดอัดสักหน่อยหนึ่งบางคนอาจจะรู้สึกอยากอึดอัดอยากเปลี่ยนโยกย้ายงานก็ขอให้อดทนไว้เพราะดวงดาวอยู่ในระยะเวลาไม่นานแต่ถ้าคุณทำเบื้องหลังในช่วงเวลานี้กลับจะเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดี หรือถ้าเกิดใครก็ตามที่ทำเป็นเรื่องของราชการลับแหมแบบนี้มาถูกที่ถูกทางถูกดวงนักสืบกำลังดูช่วงนี้ตรวจสอบ ช่วงนี้กำลังวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องหลังอยู่ไอ้อย่างนี้กลับเหมาะกับชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้ ชาวราศีพฤษภท่านที่เกิดในลัคนาพฤษภผมว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องของ ดาวพระเสาร์เข้าสู่ภพลาภะในดวงชะตาของคุณแน่นอนเสาร์เนี่ยหมายถึง ตัวของความสำเร็จเสาร์หมายถึงตัวของการต่างประเทศในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะมีหลักฐานมั่นคงมีโอกาสได้โชคได้ลาภหรือตัวของคุณเองอาจต้องเดินทางไปต่างประเทศ ยิ่งถ้าใครทำบุญสุนทานในช่วงนี้กลับเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีสำหรับลัคนาพฤษภเพราะว่าดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่มุมลาภะแปลว่าสิ่งที่ทำบุญสุนทานทำบุญกุศลกลับส่งผลให้เกิดโชคลาภ อาจจะทำแล้วตรงจุดอาจจะทำแล้วส่งผลในเรื่องที่คุณได้หวังไว้ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวเสาร์หมายถึงอสังหาดังนั้นคุณอาจจะทำเรื่องของที่ดินถิ่นฐานคุณอาจจะทำในเรื่องของสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ต่างๆเพื่อเป็นการประกอบกุศลในช่วงระยะเวลานี้ให้ดีแล้วดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีพฤษภ สำหรับลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีการโยกย้ายรู้สึกเบื่องานในขณะเดียวกันโรคเก่าๆอาจจะแวะไปเวียนมาถามหาก็ได้หรือตัวของคุณเองสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยดีเราระมัดระวังเรื่องของลำไส้หรือระมัดระวังในเรื่องของ เท้าเพราะเนื่องจากดวงดาวมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในขณะเดียวกันดาวเสาร์เป็นตัวของความเก่าความยาวนานอาจจะหมายถึงโรคเก่าๆที่เคยหายไปแวะกลับมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ๊ะมิถุนกลับมาหน่อยดังนั้นขอให้ระมัดระวังให้ดีการโยกย้ายในครั้งนี้เนี่ยไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่กับชาวราศีมิถุนขอให้ทำงานโดยความรอบคอบมีความอดทนสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆผ่านพ้นป่วยภัยไปได้เองครับ สำหรับลัคนากรกฎ ดาวเสาร์เป็นเสาชัยในครั้งนี้กลับเป็นข่าวที่ดีอย่างมากเนื่องจากว่าดาวเสาร์ไปอยู่ภพสุภะความสำเร็จความเจริญความงอกงามไพบูลย์เรื่องของการศาสนาบุญกุศลต่างๆเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง หมวดภพเรือน12ราศีสุภะก็ถือเป็นอีกหมวดที่ดีดังนั้นเนี่ยเรื่องของความรักที่ผ่านมาไม่ค่อยดีในรอบนี้โอ้โหได้ลงทุนกับต่างประเทศเจอคนรักจากต่างประเทศคนรักจากต่างประเทศที่ไม่เคยได้เจอก็วิ่งมาหาหรือคุณทำเกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลต่างๆประสบผลสำเร็จและที่สำคัญ ตัวของคุณเองอาจจะมีเรื่องของชื่อเสียงก็ได้ยิ่งถ้าใครก็ตามที่ อยากได้ที่ดินถิ่นฐานบ้านช่องห้องหับกำลังซื้อกำลังกู้หรือกำลังอยากจะขายยิ่งเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำผมว่าโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาที่ได้กล่าวไปค่อนข้างจะมีอย่างสูงมากก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎในครั้งนี้ด้วย สำหรับลัคนาราศีสิงห์ ในรอบนี้ การยกย้ายของดาวเสาร์กลับเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่มุมมรณะนั่นแปลว่า 1 ศัตรูคู่แข่งขันที่กำลังจ้องเล่นงานอยู่แพ้ภัยตัวเองไปคุณอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร 2 โรคภัยไข้เจ็บที่กำลังถามหาอยู่กำลังจะมาแวะไปเวียนมากับขี้คายหายไป 3 ดาวเสาร์ตัวของโทษทุกข์ไปอยู่มุมมรณะมันก็อาจจะทำให้ความทุกข์ที่เคยมีอยู่มันหมดไปจางหายไปความเจ็บไข้ได้ป่วยสูญสลายหายไปร่วมด้วยก็ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครพื้นฐานดวงชะตาไม่ดีมันอาจจะส่งผลในเรื่องของโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนที่ดินถิ่นฐานที่ทำงานสักนิดนึงเพื่อเป็นการแก้สำหรับดาวเสาร์ที่กำลังจะมาแต่ถ้าพื้นดวงชะตาคุณดีอยู่แล้วผมว่าคุณก็ปล่อยเรื่องราวต่างๆไป จะเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้ครับ ชาวราศีกันเนี่ยอันนี้ผมว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีทั้งดีมีทั้งร้ายเมื่อดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังกัดกุ้มใจกุ้มอกกุ้มใจในเรื่องของคู่ครองคนรักสักหน่อยการลงทุนร่วมหุ้นหุ้นส่วนสัญญาเพราะเสาร์มันเป็นพินทุบาทอาจจะต้องค่อยๆมองกันหน่อยนึงเรื่องของความรักแต่ในเรื่องของที่ดินถิ่นฐานลงหลักปักฐานกลับเป็นไปในจังหวะที่ดีในช่วงเวลานี้หรือโปรเจกต์โครงการเกี่ยวกับที่ดิน ผมว่าไปได้ไกลไปได้ดีและไปได้รุ่งแต่อาจจะต้องมีการร่วมหุ้นกันหน่อยอย่าทำคนเดียวเพราะว่าตำแหน่งดาวส่งผลไม่ได้ดี 100% ก็อาจจะกระจายความเสี่ยง shareholder กันไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการแบ่งรับแบ่งสู้ในช่วงเวลาที่ดาวไม่ดีในระยะเวลา 2-3 เดือนนี้กลับจะปรากฏผลที่ดีเป็นการแก้คลี่คลายสถานการณ์ที่มันไม่ดีให้มันกลับพลิกกลายเป็นดีเกิดขึ้นรวมไปถึงแนะนำเคล็ดลับดีๆสักนิดหนึ่งคุณอาจจะไปในการซื้อที่ดินถิ่นฐาน ถวายวัดสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์พระอารามสร้างเมรุเผาศพโลงศพต่างๆก็เป็นการ เสริมดวงชะตาก็เรียกแก้เคราะห์ต่อชะตาสำหรับชาวราศีกันในช่วงเวลานี้ก็ได้ครับ ชาวราศีตุลในช่วงนี้เขาบอกเรื่องของครอบครัวอาจจะระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีกฎเกณฑ์ต่างๆก็คือการปรับปรุงต่อเติมบ้านการรีโนเวทบ้านหรือว่าตัวของคุณเองอาจจะมีการเปลี่ยนบ้านใหม่ ซื้อบ้านก็ได้เพราะพันธุไปอริซื้อบ้านขายบ้านก็ย่อมได้เพราะแน่นอนมันไม่ใช่เราเคยอยู่ต้องเป็นคนอื่นอยู่แล้วอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ใครที่อยากจะ ขายที่ดินถิ่นฐานในช่วงเวลานี้ถือว่าสามารถทำได้ของชาวราศีตุลแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากขายแต่อยากอยู่ที่เดิมผมว่าคุณอาจจะไปปรับปรุงต่อเติมบ้าน เอารถไป รีไฟแนนซ์สักหน่อยนึงเป็นการแก้เคล็ดในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ก็สามารถทำได้ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวัง อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับคนภายในครอบครัวเพราะพันธุคือถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรือเพื่อนข้างห้องเพื่อนข้างบ้านห้องข้างคอนโดตีกันมีปัญหาทะเลาะกันเราก็โดนลูกหลงไปด้วยก็อาจจะระมัดระวังช่วงเวลาสั้นๆสัก 2-3 เดือนที่ดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนนี้ครับ ชาวราศี พิจิกอันนี้อาจจะต้องดูนิดนึงเพราะว่าดาวเสาร์โคจรอยู่ราศีมีนเนี่ยนับไปแล้วเป็น5แก่ดวงชะตามันจะเข้ากฎเกณฑ์โหราศาสตร์คือพินทุบาทนะครับ เขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารหรือเรื่องราวของเพื่อนฝูงการเดินทางหรือกำลังจะได้รับข่าวดีกับถูกแปลงสารให้เป็นข่าวร้ายก็ได้เพื่อนแปลงสารเพราะเสาคือศาสตร์ชะ ไปอยู่ ปุตตะกำลังจะรอรับข่าวสารกลับกลายเป็นพินทุบาทไอ้ข่าวดีถูกแปลเป็นข่าวร้ายถูกหลอกไปงงเลยทีนี้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงผมว่าชาวราศีพิจิกเรื่องนี้ ควรตั้งสติเวลาได้ข่าวสารใดๆขอให้คิดพิจารณาละเอียดให้รอบคอบรีเช็คสักนิดนึงเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ชาวราศี ธนูผมว่าเรื่องเงินเงินทองทองโยกย้ายในครั้งนี้กลับดีกลับพุ่ง เพราะว่าดาวพระเสาร์โคจรเป็นสี่กับดวงชะตาของคุณได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อะไรเป็นอุดมเกณฑ์แน่นอนนะครับเรื่องเงินเงินทองทองและแถมได้มาในครั้งนี้กลับกลายเป็นเสาชัยเข้าไปอีกโอ้โหผมว่าที่ดินถิ่นฐานมีโอกาสขยับขยายเจริญเติบโตต่อยอดใครที่มีที่ดินติดชายทะเลเผลอๆที่ดินงอกเองอัตโนมัตินี่ไปอย่างนั้นเลยด้วยซ้ำหรือกำลังหาบ้านพักตากอากาศมีป่าเขาลำเนาไพรติดแหล่งน้ำเพราะเสาก็คือต้นไม้ ของสูงก็เป็นป่ากับปรากฏว่าอยู่พบพันธุที่เป็นบ้านและแถมอยู่ราศีมีนที่เป็นน้ำโอ้โหบ้านตากอากาศใครที่มีราศีธนูเจอเสานี้เข้าไปผมว่าดีเงินทองที่กำลังจะหามากะตั้งเป้าไว้ในช่วงไตรมาสนี้ได้สัก100 บาทเผลอๆ200เพราะมันเป็นอุดมเกณฑ์ในตำรากล่าวไว้ว่า เหมือนถ้าคิด ก็ดุจเดือน หลักง่ายๆคือเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าแหงหน้าไปก็เยอะแยะมากมายโอกาสการเจริญเติบโตต่อยอดช่องทางทำมาหากินได้ใครทำพวกโรงแรมทำพวกรีสอร์ทใครที่ทำพวกในเรื่องของอสังหาถือว่าเป็นขาขึ้นในจังหวะช่วงนี้จากที่อับเฉามานานในช่วงเวลานี้ เกี่ยวข้องกับด้านนี้โดยตรงผมว่าขาขึ้นของดวงชะตาคุณเตรียมวางแผนรับทรัพย์ได้เลยนะครับ สำหรับลัคนาราศีมังกรผมว่าในช่วงเวลานี้คุณมีโอกาส ทำการตลาดทำ marketing มีโอกาสเรียนอบรมเวิร์กช็อปมีโอกาสเรียนรู้เรียนต่อรวมไปถึงได้เจอวงสังคมใหม่ๆที่จะเป็นการต่อยอดมีช่องทางทำมาหากินของคุณให้มันเจริญงอกงามไพบูลย์เพิ่มมากขึ้นแต่คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานในการเรียนรู้สักหน่อยหนึ่งแต่เพื่อนที่รู้จักกันในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะเกื้อหนุน มีโอกาสที่จะพบปะสังสรรค์มีโอกาสที่จะช่วยเหลือกันในภายภาคหน้า ในระยะยาวณเวลานี้เพราะดาวเสาร์เป็นเสาชัยรู้จักในช่วงเวลานี้มีโอกาสมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะ ทำให้กลับมาประสบพบเจอกันเป็นเพื่อนต่อกันมุ่งหมายที่ดีต่อกันได้อย่างมั่นคงและยาวนานถือว่าเป็นจุดที่ดีอีกราศีหนึ่งสำหรับการโยกย้ายดวงดาวของเสาชัยในครั้งนี้ ลัคนา ราศีกุม ผมว่าการโยกย้ายในครั้งนี้ต้องดูนิดหนึ่งเรื่องของเงินทองอาจจะถูกจำกัดจำเขี่ยเพราะว่าดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในเรือนเงินทอง จากเดิมเคยใช้จ่ายได้เต็มที่รอบนี้อิสระไม่มียกตัวอย่างเช่นคุณไปกู้แบงก์แทนที่จะได้เงินมาโอดีเข้ามาเต็มที่ใช้อะไรก็ได้กลับกลายเป็นว่าต้องเอายอดบิลไปดูให้แบงก์ดูก่อนว่าผ่านได้ไหม statement โอเคไหมแล้วเอาเงินนี้ไปเบิกพอเบิกเสร็จปุ๊บได้ดอกเบี้ยได้มาคุณเอาไปโปะมันจะวนไปวนมาอย่างนี้จะถูกตรวจสอบเพ่งเล็งนิดนึงเรื่องของเงินเงินทองทองถ้าใครทำเรื่องของถูกกฎหมายอยู่ผมว่าไม่กลัวแต่ถ้าใครทำเรื่องผิดกฎหมายสุ่มเสี่ยงผมว่าเตรียมโดนตรวจสอบ ตรงนี้ต้องรอระมัดระวัง แล้วก็จากเดิม ที่ใครก็ตามที่เคยใช้จ่ายเต็มที่สุรุ่ยสุร่ายพอเสามามักจะขี้งกขี้เหนียวขึ้นทำอะไรก็จะเริ่มจำกัดจำเขี่ยถูกจำกัดหน่อยนึงจากเดิมเคยกินข้าวสมมุติว่า1มื้อกิน300บาทกินจานละ100รอบนี้กินสัก2จานพอหรือรอบนี้กินสัก จานหนึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหรืออาจจะรู้สึกอยู่ดีๆเนี่ยเสาคือความผอมอยู่เรือนกดุมภะอยู่ดีๆนึกคึกลดความอ้วนอาจจะอดอาหารพยายามกินน้อยให้มันน้อยลงผมว่าเป็นไปในทิศทางนี้ได้เหมือนกันสำหรับ ท่านที่เกิดใน ลัคนาราศีกุมครับ ลัคนาราศี มีน เมื่อเสาชัยทับแน่นอนตามตำรา อันดับแรก ก็ต้องถือว่าคุณเป็นคนที่มีตาทิพย์หูตากว้างไกลเรื่องเกี่ยวกับสายตรงสายตาต่างๆจากหนักก็จะกลายเป็นเบาหรือทุเลากลายเป็นจางหายเพราะตามตำราถือว่าเป็นคนที่มีตาทิพย์มองสายตากว้างไกลเรื่องของตาที่เคยเจ็บๆปวดๆอาจจะหายก็ได้เพราะตามความเป็นเสาชัยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีหลายตำรามาตีกันเสาทับลัคทับจันทร์นู่นนี่นั่นมันก็ค่อยมาอันนี้สุดแท้แล้วแต่พื้นดวงชะตาของคุณแต่การที่เสามาทับในครั้งนี้เป็นเจ้าเรือนของลาภมีแนวโน้มเรื่องของ เงินทองจากเดิมลูกค้าเคยดีลงานแล้วไม่จ่ายคุณผมว่าคุณทวงได้ เงินทองที่เพื่อนเคยยืมแล้วไม่คืนผมว่าได้คืนหรือเอกสารใดก็ตามเรื่องราวต่างๆที่ดินเคยเคลียร์ไม่ได้รอบนี้ผมว่าเคลียร์ได้เคลียร์รู้เรื่องเผลอๆได้ตังค์ด้วยซ้ำที่ดินถิ่นฐานคือดาวเสาร์เป็นลาภะ มาทับดวงชะตา คุณอาจจะเครียดหน่อยรอบนี้จะขายได้ไหมแต่ผมว่าลาภะทับปุ๊บขายได้มีโอกาสดีมีโอกาส ประสบความสำเร็จเรื่องของที่ดินถิ่นฐานเรื่องของเงินทองรวมไปถึงมีโอกาสประสบพบเจอเพื่อนเก่า คนรักเก่าแวะไปเวียนมาถ้าใคร กำลังทะเลาะเบาะแว้งเรื่องคนรักอยู่ผมว่ามีโอกาสกลับมาง้อขอคืนดีกันได้ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวลัคนาราศี มีน ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรณ์อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ